นิทานเด็กเลี้ยงแกะ การละครั้งหนึ่งในหมู่บ้านมีเด็กคนหนึ่งกำลังเลี้ยงแกะอยู่ในทุ่งหญ้า และเขารู้สึกเบื่อกับชีวิตเลี้ยงแกะที่ไม่มีความบันเทิงอะไรเลยทั้งวันได้แต่ไล่ต้อนแกะกินหญ้าไปเรื่อยเปื่อย เขาจึงพยายามหาเรื่องราวที่ทำให้ชีวิตของเขามีสีสัน วันหนึ่งขณะที่เขาพาแกะไปเดินกินหญ้าแบบปกตินั้นเขาก็นึกได้ว่าเขามาทำหน้าที่เฝ้าแกะเพราะว่าเจ้านายสั่งไว้ให้ดูและแกะให้ปลอดภัยจากหมาป่า ดังนั้นเขาจึงเกิดไอเดียนำจุดนี้มาสร้างความบันเทิงให้ตัวเอง เขาตะโกนออกมาเสียงดังลั่นทุ่งหญ้าจนเสียงลงไปที่หมู่บ้านว่า หมาป่า หมาป่า หมาป่ามาแล้วมันกำลังจะเข้ามากินแกะของข้าช่วยด้วย หลังจากที่ชาวบ้านได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือจากเด็กเลี้ยงแกะ พวกเขาก็รีบวิ่งและหยิบอาวุธขึ้นมา เพื่อหวังช่วยเหลือเด็กและแกะที่เขาเลี้ยงจากหมาป่า แต่เมื่อขึ้นมาก็ไม่พบอะไรเด็กคนนั้นจึงได้แต่ขำและพูดออกมาว่า ฮ่าฮ่าฮ่าข้าแค่ล้อเล่นนะ ข้าเบื่อเบื่อไม่มีอะไรทำเลยอยากหาอะไรสนุกสนุกทำเท่านั้นเอง ชาวบ้านได้ยินอย่างนั้นจึงได้ต่อว่าเด็กและกลับลงไปที่หมู่บ้านอย่างหัวเสีย แล้ววันหนึ่งขณะที่เด็กเลี้ยงแกะกำลังทำหน้าที่พาแกะไปกินหญ้านั้นได้มีหมาป่าตัวจริงกระโจนออกมากินแกะของเขาเป็นอาหาร เด็กชายวิ่งไปขอความช่วยเหลือพร้อมตะโกนเสียงดังว่า หมาป่า หมาป่า หมาป่ามาแล้วมันกำลังจะเข้ามากินแกะของข้าช่วยด้วย แต่ในครั้งนี้ถึงชาวบ้านจะได้ยิน แต่ก็ไม่มีใครเข้าไปช่วยเพราะคิดว่าเด็กเลี้ยงแกะจะหลอกพวกเขาอีก ซึ่งหมาป่าก็ได้กินแกะของเด็กชายไปจนหมดไม่เหลือเลยสักตัว ปล่อยให้เด็กชายนั่งร้องไห้เพราะไม่เหลืออะไร